สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสิงห์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
ครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่
อ๋อวันนี้เหรอครับ วันนี้เรามาอบรม การใช้งาน CAD/CAM ครับของ Mastercam
23
2022 23 แล้ว โอ้
23แล้วครับ
อัปเกรดสุดๆนะครับ
นี่เรา
นะปีนี้ปี 2022 นะ แต่ใช้ 2023 เลย
ใช่ ใช่
สุดยอด
เราต้องเป็นคนล้ำหน้าครับ
ครับ
เราจะใช้ล้ำหน้าไปอีกปี
โอเค กู๊ดครับ
ครับนี่เราอยู่จังหวัดอะไรครับพี่
ตอนนี้เราอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคเทิงนะครับ จังหวัดเชียงราย
อ๋อ
ครับจังหวัดเชียงรายก็
ไม่เคยได้ยินชื่อเลยอ่ะ
ในเทคนิคเทิงอำเภอเทิงก็เป็นอำเภอหนึ่งครับ อยู่ เป็นอำเภอที่ เป็นอำเภอที่อยู่แถวแหล่งท่องเที่ยว
อืมครับ
ของจังหวัดเชียงราย สมัยก่อนนี้ก็อย่างเลยไปประมาณ 20 กว่าโลก็จะเป็นภูชี้ฟ้าที่เข้ามากันนะครับที่นี่ก็จะเป็น
อืม
ชุมชน แล้วก็ตอนนี้เป็นอำเภอละ
ครับ
เป็นอำเภอ แล้วก็เจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยครับ ตอนนี้ อย่างวิทยาลัยการ ปกติอาชีวะเนี่ย เวลาเป็นวิทยาลัยการอาชีพเนี่ย
อืม
ก็จะพยายามกระจาย สถานศึกษาเนี่ยไปตามอำเภอตำบล
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยก็อำเภอก็เริ่มใหญ่ขึ้น
ครับ
สถานะที่เป็นการอาชีพเนี่ยเราส่วนใหญ่เรารองรับในเรื่องของปวช
อืมฮึ
ตอนนี้ก็เป็นวิทยาลัยอัปเกรดมาเป็นวิทยาลัยเทคนิค
อืมเมื่อก่อน
ก็จะเป็น ระดับปวส
อืม
ก็จะมี แผนกมากขึ้นแผนกมากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ระดับก็จะเป็น วิชาชีพชั้นสูงก็คือปวส
ครับ
นะประกาศวิชาชีพชั้นสูงปวส แล้วก็ในอนาคตก็อัปเกรดเป็นปริญญาตรี
อืมครับ
นะครับ
ตอนนี้เราอยู่กับแผนก
ก็ อันนี้อยู่แผนกเครื่องกลครับเครื่องกล
เครื่องกล นะฮะ
ก็ปีนี้เนี่ยทางเครื่องกล แผนกเครื่องกลของวิทยาลัยเทคนิคเทิงเนี่ยเราก็ เพิ่มเติมเครื่องจักรนะครับ แล้วก็ ทางอาจารย์เนี่ยก็ต้องการให้เด็กระดับปวสเนี่ยปวส1หรือว่าปวช3ปวส1ปวส2เนี่ยได้เรียนรู้เรื่องของ CAD/CAM
อืม
การเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ แล้วก็
ครับ
การนำไปใช้
ครับ
แน่นอนว่าการนำไปใช้ เนื่องจากวิไลเนี่ยมีเครื่อง CNC ขนาดเล็กอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งก็ยังใช้ไม่คล่อง แต่ทีนี้เรา เรียน CAD/CAM สร้างโปรแกรมนะครับ แล้วก็ใช้ Simulate ภายในตัว Mastercam ก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ มันจะมี Swansoft ให้ชุดหนึ่งก็คือเป็น Simulator CNC Simulator ให้อีกชุดหนึ่ง
ครับ ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเชิญทางนี้ครับ อันนี้คืออาจารย์กมลชนครับ
ครับสวัสดีครับ
มลชนเป็น เป็นหัวหน้าแผนกเครื่องกลนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าแผนกวัสดุของวิทยาลัยเทคนิคเทิงด้วยครับ
ครับผม ครับผม
นะครับสมัยก่อนเป็นวิทยาลัยการอาชีพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กี่ปีแล้วอาจารย์
แล้วก็เพิ่งปรับมาเป็นวิไลเทคนิคได้ประมาณปีกว่าเกือบ2 ปี
โอ้ปีก่อนนี้เองโอ้เยี่ยมเลย ก็เห็นปรับปรุงหลายอย่างนะอาจารย์นะ
ครับ
วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาถ่ายทำครับแนะนำวิไลด้วยแล้วก็จะเข้าไป
อ๋อครับ
แนะนำ แลบต่างๆแล้วก็รีวิวแล้วก็จะเชิญชวนคนเข้ามาชม
ครับ ได้ครับ
วันนี้ก็มีโอกาสได้เจออาจารย์ด้วย
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์เปิดแมสให้คนนิดนึงเผื่อใครมาแวะมาเทิงนะครับมาเจออาจารย์ได้ครับอาจารย์ใจดีน่ารักครับ
ครับผม ครับ ยินดีต้อนรับครับ
โอเคครับไงเดี๋ยวผมขออนุญาตชมรายละเอียด
ครับผมครับ
นิดนึงนะครับโอเคขอบคุณมากครับทางมวลชนครับ
ครับยินดีครับครับผมครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยครับ
ไปครับ
ครับ อันนี้เป็นห้อง Mastercam นะครับ CAD-CAM ปฏิบัติการ CAD-CAM เดี๋ยวจะให้ทางคุณนิติตนะครับหรือคุณชิงได้อธิบาย นะครับ ลักษณะของห้องนี้นะครับเชิญครับคุณชิงครับ
ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องอบรมนะครับก็จะมีตัวชุดคอมพิวเตอร์นะครับทั้งหมด10ชุดนะครับเพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ครับ CAD/CAM ได้ซึ่งตอนนี้เราก็ใช้เป็น Mastercam เป็นหลักนะครับ แล้วก็เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับทั้ง CAD และ CAM นะครับ อยู่ ในตัวโปรแกรมเดียวกันนะครับซึ่ง อันนี้ก็ เราก็จะมีการจัดอบรมนะซึ่งตอนนี้เรามาจัดอบรมกันเป็นวันที่2แล้วนะครับ ก็ นะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าทางนี้เนี่ยก็จะมีเครื่องนะครับเครื่องจักรที่มันเป็น CNC เนี่ยอยู่แค่1เครื่องนะครับ ทีนี้ก็ ในเครื่องจักร CNC ที่เป็นงานกัดเนี่ย ปัจจุบันนะครับก็ ยังไม่มีนะครับก็เดี๋ยวคิดว่าทางวิไลน่าจะจัดหาเพิ่มเติมนะครับ ในปัจจุบันนะครับเครื่องจักร CNC ที่วิไลมีก็จะเป็นเครื่อง สำหรับงานกลึงนะครับขนาดเล็กนะครับก็เดี๋ยว เชิญดูทางนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องไซส์เล็กนะครับที่ เหมาะกับการเรียนการสอนนะครับก็จะเป็น ตัวเครื่องกลึง CNC นะครับ control ก็จะเป็น control ของ CNC Turning เป็นลักษณะนี้นะครับ
มาร์ที
สามารถใช้ กลึงงานได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอา G-code จากโปรแกรม Mastercam มา run นะครับแล้วก็ test การทำงานได้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ เครื่องจักรที่เอามาลงนะครับในปีนี้นะครับก็จะมีเป็นเครื่องที่เป็นลักษณะของ manual ด้วยนะครับซึ่งเครื่องจักรที่เป็น manual เนี่ยก็เดี๋ยวให้ทาง พี่พีแนะนำแล้วกันนะครับเชิญครับ
ยินดีครับยินดีครับ เครื่องจักรที่เป็น manual นะครับ เราเรียกว่าเป็น conventional machine นะครับ นี่ก็คือต้นแบบ ของ CNC ที่ใช้ในปัจจุบันนะครับ เครื่องจักร CNC ก็มีแรงบันดาลใจจากการทำให้ เครื่องจักรที่เป็น manual ตัวนี้ให้เป็นกึ่ง อัตโนมัตินะครับ ใช้งานกึ่งอัตโนมัติ เสร็จแล้วทำยังไงให้มันทำงานได้ตัวเองเลย ก็คือสร้างให้มันเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งก็กลายเป็น CNC ที่พัฒนา ขึ้นมา ตัวนี้ก็เป็นเครื่องกัดครับ เครื่องกัดเห็นว่า มีแกน x มีแกน z นะครับ มีแกน x แกน y เด็กก็ต้องควบคุมนะครับ แล้วก็มองการเคลื่อนที่ให้เข้าใจ พอเข้าใจแล้ว ก็เรียนรู้การใช้นะครับ สวิตช์ต่างๆ ในการควบคุม การใช้ rapid feed เดินเร็วเดินช้านะครับ การใช้การเดิน feed ต่างๆ การหมุน spindle ซ้ายขวา นะครับ พอเรียนรู้เสร็จปุ๊บ เข้าใจพฤติกรรม เวลา สวิตช์ไปทาง ระบบ CNC เขาก็จะ มีความเข้าใจ นะครับง่ายครับ อันนี้เป็นเครื่องกัดเป็น Universal Milling นะครับ Machine ก็คือเป็นเครื่องกัด ที่สามารถ ทำได้หลาย ฟังก์ชันทั้งกัดแนวตั้งแล้วก็กัดแนวนอนนะครับ ถ้าเป็นแนวตั้งเราก็ใช้พวก Arbor ที่เป็น Collet Arbor เป็น ตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็น NT40 นะครับ เพราะตัวนี้เราต้องใช้ stud ในการหมุนนะครับก็เสียบเข้าไปแล้วก็หมุน อันนี้เราเรียก NT40 ถ้าใน CNC เราก็จะเรียกเป็น BT40 เราใช้ปูน stud นะครับ ส่วนทางด้านแนวนอนเนี่ย เห็นว่า เมื่อเราจะกัดเฟืองเราก็จะใช้ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เวียงหัวมาด้านนี้นะครับ แล้วก็ทำเฟือง นะครับ ตรงนี้ก็จะเรียนรู้ได้ทั้งเครื่องกัดแนวตั้งและเครื่องกัดแนวนอน โอเคครับ นี่คือเครื่องกัดนะครับ ที่ทางวิทยาลัย เสริมเข้ามาให้เด็กในปีนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเจียระไนแนวราบก็คือใช้หินเจียนะครับ หินเจีย แล้วก็เจียระไนแนวราบก็คือ เราเจีย ผิวนะครับ โต๊ะนี้เป็นโต๊ะแม่เหล็ก เพราะนั้นถ้าเจียเหล็กเราก็เอาเหล็กมาวางนะครับ เสร็จแล้ว ก็เด็กก็ต้องรู้วิธีการตั้ง นะครับ ตั้งการเจีย มันเจีย ตั้งแล้วก็ชิประยะ Z ลงไป เจียไปครั้งละกี่มิล กี่ไมครอนนะครับ จนถึงระยะที่พอ โอเคครับ นี่คือเครื่องเจียแนวราบนะครับ เด็กก็จะได้ประสบการณ์ แล้วก็จะเห็นว่า ระบบ การติดตั้งเรื่องของระบบไฮดรอลิกเป็นยังไงนะครับ อย่างนี้มีปั๊มไฮดรอลิก มีวาล์วไฮดรอลิก นะครับ มี pressure relief มีอะไรต่างๆ ติดตั้งยังไง เอาไปใช้งานยังไงนะครับ รู P รู T มาอย่างไง เอาไปประยุกต์ใช้กับงานพวกนี้นะครับโอเคต่อไปครับก็ให้เด็กมาเรียนรู้เรื่องของการเจาะ การเจาะก็จะเป็นศาสตร์ของเด็กๆครับอย่างเช่น อันนี้ก็จะให้ความรู้ในเรื่องของ การเจาะและก็การตาบอย่างเช่นเขาเลือกการเจาะ นะครับ เขาก็เปิด เจาะ spindle หมุนตามเข็มนาฬิกาพฤติกรรม เป็นยังไง ก็สามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อเชื่อมกับการเรียนรู้เรื่อง CNC ได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าเรา ควบคุมการ เจาะแล้วก็การตาบลงไปแนวลึกที่ต้องการแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ ถอนกลับได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเจาะนะครับการเจาะ ซึ่งก็เป็นพื้นฐานที่ดีครับสำหรับ การไปควบคุม ระบบอัตโนมัติ ตัวนี้เป็นเครื่องกลึงนะครับเป็นเครื่องกลึง แมนนวลพอดีเครื่องนี้ เด็กปวช.3 กำลังฝึกซ้อม เพื่อที่จะไปแข่งขัน วันที่2นี้นะครับ ก็คือสร้างชิ้นงานออกมานะครับ โดยการใช้สเกลต่างๆนะครับใช้ skill เพื่อที่จะสร้างชิ้นงานนี้ให้ได้ภายใน เวลาที่กำหนดนะครับ ก็จะเป็นการ ทดสอบฝีมือของอาชีวะระดับ จังหวัดนะครับเด็กก็จะไปก่อนแล้วก็ไปแข่งขันระดับ ประเทศ ต่อไปนะครับ อันนี้เราไม่ยุ่งกับเขาดีกว่าเขาเซตอยู่อันนี้ตัวเดียวกัน นั้นเครื่องนี้เนี่ยเราก็จะมี safety ให้นะครับ safety ตัวนี้ถ้าเราเปิดอย่างเงี้ย นะครับมันก็ไม่ทำงานเห็นไหมครับ สัญญาณสวิตช์ทำงานแต่ เครื่องจักรไม่ทำงาน ก็คือเป็นหัว safety นะครับ ตัวนี้เป็น Emergency เหมือนกัน พอเราเปิด Emergency ปุ๊บไฟเข้าระบบนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นการควบคุมความเร็วรอบของ Spindle นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการควบคุม feed ของแกน X แกน ของแกน X แกน Z นะครับ ใช้ตัวนี้เป็นควบคุมแล้วก็เรื่องของ การกลึงเกลียวก็ใช้ ตัวนี้นะครับ การทำงาน ครับ เด็กก็มาเรียนรู้ครับการทำงาน spindle หมุนซ้ายขวา อย่างนี้เรียก backward อย่างนี้ forward นะครับ แต่พอขยับไปที่ CNC ก็ต้องเข้าใจว่าการควบคุม อันนี้คือ หมุนตามเข็มหรือทวนเข็มนาฬิกานะครับใช้ M อะไรเป็นตัวควบคุม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเปิด feed แกน X นะครับเปิด feed แกน Z นะครับ แกน Z ครับ อันนี้การหยุด ครับมีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็การควบคุมการใช้ tailstock เห็นไหมครับตัวนี้เป็น safety เห็นไหมครับถ้ามี ใครมายกตัวนี้สวิตช์ตัวนี้ก็จะไป ปิดสวิตช์สัญญาณพอครอบมาใหม่มันก็ยังไม่ทำงาน ต้องมาสตาร์ทใหม่เพราะนั้นเด็กก็ต้องกลับไปที่ตำแหน่งกลางกลางก่อนแล้วก็เริ่มใหม่ โอเค ครับนี่คือเครื่องจักรทั้งหมดครับในเรื่องของ basic ที่เพิ่มเติมเข้ามาในปีนี้นะครับ 2022 ของวิทยาลัยเทคนิคเทิง ก็ ผมและคุณชิงก็ ยินดีครับที่เสนอ พื้นฐานเห็นไหมครับ อุปกรณ์พื้นฐานพวกนี้นะครับมีมาเป็น100 ปีได้ไหมจ๊ะคุณชิง100 กว่าเนาะ
ก็น่าจะถึงนะครับใกล้ๆครับ
ครับผม
เพราะว่าเราก็ต้องมีพื้นฐานพวกนี้ไว้เพราะว่ามันเป็น conventional นะครับก็
ใช่ครับ
ต้องควรจะต้องมีในโรงงานเพราะว่าบางทีการจะทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไม่จำเป็นต้องไปลงเครื่อง CNC ทั้งหมดนะ
ใช่ครับใช่ครับพวกนี้
ฮะก็เป็น basic tooling
เป็น tooling
อะไรก็ต้องมีด้วย
มีด้วยใช้เป็นเพราะพวกนี้ก็สามารถเอาไปติดตั้งใน
ครับ ครับ
ได้สถานที่นะในเรือใหญ่ๆก็มีใน
ใช่ ใช่
สถานที่ที่ต้องทำการซ่อมบำรุงหน้างานอย่างนี้ก็มีเยอะนะครับเห็นในโรงงานก็น่าคงจะมี
ใช่ ครับ ครับ
โอเคครับนั้น
ก็เดี๋ยวข้างหน้าว่าเราไปส่งงานนะไป visit ที่ไหน
ข้างหน้า ไปไหนเราจะไปซนที่นั่น
เดี๋ยวเราจะถ่ายทำให้ดูอีกที
นะครับ ใช่ครับ
นะครับ
อาจจะมีเด็กๆวิ่งมาข้างหลังแล้ว
ฮะ
แลบลิ้นนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
ธรรมชาติ
<laughs> โอเคครับนั้นวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับแล้วก็ข้างหน้าเราสัญญาว่าเราจะพาอีกหนึ่งหนุ่มคุณหมู
<laughs> โอเคครับ คุณหมู
นะคุณหมูเข้ามาด้วย
มาด้วย ใช่
นะเขาบอกหน้าตาดีมากนะคนนี้นะ
หน้าตาดีฮะ
หน้าตาดี
หนุ่มใต้
หนุ่มใต้เลยเหรอ
หนุ่มใต้หน้าตาดี
จริงเหรอ แล้วไปปะสาวลาวใช่ไหม
ปะ
<laughs> โอเคแล้ววันนี้
โอเค
ลาก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ลาชิงหัมูครับ
บ ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันนะคะ ได้ที่ YouTube ช่างพูดช่างคุยนะคะ ก็จะได้ทั้งสาระความบันเทิง แบบเรียวๆกันค่ะไงขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ